สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะคะมื้อนี้สองกล่องใหญ่ๆสองกล่องใหญ่
<laughs> น้องแคน
สวัสดีครับ
เอ้
ๆสองกล่องใหญ่ๆส่งตรงนะคะ
ย จากคุณแม่มะลินะคะสกลนคร
ค่ะเจ็ดเจ็ดทับสามสามห้าอันนี้ของเธอ เจ็ดเจ็ดทับสามสามห้าเอาคือบ่มีบ้านฉัน
เอาไปเลย
บ่มีบ้านฉันจะกล่อง
เอาถาดมา เอาถาดมา
<laughs> มันคืออหย่างคะสองกล่องใหญ่มือนี้
อ๋อมะม่ว
โอ้ ยบักม่วงพี่น้องค่ะ
ง มะม่วงจากสวนตาลี แล้วก็ลิ้นจี่ค่ะ
เอา
ลิ้นจี่จากหน้าบ้าน
หน้าบ้านเรานะคะหนึ่งต้น
<laughs> หน้าบ้านที่สกลนครเธอดูเอาถาดมา
ปาดบักม่วงคือหลายแท้คือใหญ่คักแท้เอามาส้มหมักลิ้นจีกันค่ะ
ใช
ลิ้นจีนะคะอ่า
่ อยู่ต้นหน้าบ้านแต่ว่าก็ได้กินหลายปีแล้วล่ะจ้า
แมน นี่ค่ะ
ว้า
ไม่ใช่
ว
พันธุ์อะไรนี่
ไม่รู้แต่ว่าก็อร่อยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จักรพรรดินะคะ ลูกมันก็ไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ว่าเนื้อมันก็เต็มอยู่เด้
ใช
ไข่แน่อยู่เด้ค่ะเพราะเป็นพันธุ์กะโหลกเกลาอันนี้เป็นภาพที่ต้นอยู่บ้านนะคะเนาะ
่ อืม
อ่าต้นลิ้นจี่นะจ๊ะไม่ใช่ต้นลำยอง
ลิ้นจี่ผันดกดกบักม่วง
อืมส้มเนื้อมันเนี่ยพี่น้องค่ะโอ้ยน้ำแตก เนื้อมันก็ได้อยู่นะ
คืออร่อยอ่ะ คือ
ได้ค่ะได้
หวานอมเปรี้ยวอ่ะ
อันแต่ว่าใหญ่สุดก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เริ่มแตกแล้วเออก็
ไม่มันเหมือนมันเล็กลง <laughs> เล็กลง ปีก่อนๆนี้
อืม ใหญ่กว่านี้เนาะ
ใหญ่กว่านี้เนาะ
อืม
แต่ว่าปีนี้ดกแห้งจ้ะ
ปีก่อนใหญ่กว่านี้แต่ว่าบ่ดก
ใช่
แต่ว่าบ่ดกพอดกมาแล้วมันแย่งกันบ่คือมันแย่งอาหารกัน แย่งอาหารแย่งที่กัน
อร่อยไหมครับน้อง ขอบคุณครับยายหรือยัง
อืมขอบคุณครับเลยครับ
ขอบคุณครับยาย กับตาลีส่งมาให้
ขอบคุณครับยายกับตาลีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับอะไรครับ
ขอบคุณสำหรับลิ้นจี่และก็มะม่วง
มะม่วง
มะม่วง
ต้นมะม่วงอะไรเป็นอย่างนี้
<laughs> มะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงเขียวเสวย
เสวยอันนี้ลูกนี่บ่ค่อยสมบูรณ์
เอานึกว่าเอามาให้ ที่ไหนได้หลอกกันนี่นาแหมประกบมาให้ฉันอย่างดีเลย
น้องโชว์พวงสวยๆสิลูก
อันนี้ของบ้านเรา อันนี้ของบ้านเราดีใจหลายมีต้นหมากลิ้นจี่อยู่บ้านเนาะ
ได้
เอ้ย พี่น้องทางจันทบุรีบ่มีมาบ่นอ
<laughs>
มายังไง
ทุเรียน
หมักทุเรียน <laughs> ทุเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็ได้ มากินที่มือไปก่อน อร่อย อร่อยอ่ะ
อร่อยนะแบบเปรี้ยวนิดหน่อย
อืม คล้ายๆบักแง้วบ้านเฮาเนาะ หมากมันคือบักแง้วอะ แต่บักแง้วมันสิหน่วยหน่วยหน่อยกว่านี้ อืม
อืม แต่ก็กินได้
ซิมซิมบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวให้น้องไปล้างก่อน
ได้บางส่วน
อ๋อคือละเกะละกาอย่างนี้คือ
อืม
น้องเอาไปล้างให้หน่อยค่ะ อันนี้ค่ะ
นางไม้
เฮ้ยอันนี้น่า
นางไม้ นางงามจักรพรรดิ
สดหลายกับจนแบบแกะยากเนาะ
อันนี้แตกอะ แตกเปราะแปะเลย
ใช่
ขอซิมน้ำแหน่บักม่วง
คุณครับ
ขอซิมบักม่วงมา
อันนี้น่าจะเป็นสามฤดูนะเธอ
ซิมน้ำกันเด้อค่ะ คนละชิ้น
ชิมดูสิ
ให้ชิมคนละชิ้นก็พอ
อืมอืม ก็อร่อยนะแบบ
อืม
ไม่หวานไม่เปรี้ยว
ไม่หวานไม่เปรี้ยว
มันมัน มัน
สามฤดู
เปรี้ยวนิดหน่อย
เอาชุบน้ำมันอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
อันนี้ อันนี้เขียวเสวยค่ะ
มาลองชิมดิ โอ้ก็ลูกไง
อืม
แกเต็มที่เลยนะ
เต็มที่น่าน่าจะอร่อยนะคะแบบ
แกเต็มที่ ลูกใหญ่อ่ะ
ดู
อืม
โตมาก
อันนี้ยังไม่ได้ล้าง
สวนตาลีเนาะ
อันที่กินอ่ะล้างแล้วค่ะ
อ่ะชิมค่ะ
มามาดู คนละสิ่งที่กันด้วยจ้ะ
<laughs>
อืม
มัน
มันดีไหมหรือเปรี้ยวลูก
มันอม มันอม
น้องบอกมัน
มันอมเปรี้ยวหน่อย
เขียวเสวยนะเนี่ยลูก
ๆอืม
อืม อืม อร่อย สดๆจากสวน คือทั้งสองอย่างเนี่ยอร่อยเพราะว่า
เขาไม่มียา
คือมันสดแล้วก็ไม่ได้ใส่แบบฉีดยากันแมลงหรืออะไรเลยค่ะ
อืม
ธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะ สมบูรณ์แล้วก็รสชาติก็ ถือว่าเหมือนท้องตลาดเลยเนาะ
โอเค
อย่างมะม่วงก็โตเต็มที่ ส่วนอันเนี้ยอาจจะกลายพันธุ์หน่อยๆ แต่ก็ยังยังกินได้อะจ้ะ ยังอร่อย ใช่ไหมครับน้อง ครับ
อย่าสั่งเด้อค่ะสุคนค่ะ
ก็ <laughs>
เอามาให้ส้มซื่อๆ อย่าว่าสั่งเด้อผู้ละโลสองโลบ่ได้เด้อค่ะ ได้แต่พอกินบ่ได้ได้พอขาย
<laughs>
<laughs>
อันนี้จากต้นเดียวนะคะ ต้นหน้าบ้านที่สว่างค่ะ
พอ พอได้เว้าอ้างหมู่แหน่ว่า อั่น อยู่เรือนก็มีต้นลิ้นจี่ <laughs> ส่ำนั้นว่าติ
ตอนน้อยๆอ่ะ ตอนต้นน้อยๆนะ จอบอยู่ว่าสัน
อืม ได้ไม่ถึงสิบลูก สิบลูก ยี่สิบลูกได้ตอนแรกๆที่ออกอะนะ
จ้ะ แรกๆแต่ต้นเขาก็เท่านี้เนาะ
ใช่
เท่านี้ก็กินลูกได้แล้ว
แต่ลูกเขาใหญ่ ลูกเขาใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้มาก
แล้วเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ เป็นร่ม แล้วก็ลูกดก
มีลำไยอีก
ใช่ครับ แต่ลำไยน่าจะเพิ่งเป็นดอก
พี่แทน วันนี้พี่แทนต้องกินหมดถาดนี่นะ
<laughs> กินหมดไหมครับ
กินเบิดถาดได้ค่ะมื้อนี้
พี่คิวไปไหนเนี่ย ทำไมพี่คิวไม่มาด้วยเนาะ
อร่อย อืมแลนลงคอพอซะเนาะ
<laughs> เนี่ยถ้าจะพูดก็คือ
<laughs>
แบบยังบ่ลืมต้นเลยจ้ะแบบยังมีความแบบโอ้ยสดแล้วก็ แกะยากอยู่เลยเนาะอืม
กำลังยุ่มยำยุ่มยำค่ะพี่น้อง
กินเผื่อใครลูกกินเผื่อน้าโจเหรอหืมน้อง
กินเพื่อสุผู้สุคน ยุ่มยำยุ่มยำค่ะ ยุ่มยำยุ่มยำ
ยำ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 อร่อย บางปีไม่ดกขนาดนี้เนาะแต่มีปีนี้ที่ดกแล้วก็ หรือว่าฝนสมบูรณ์ก็ไม่รู้แบบฝนแบบ
ฝนมาเร็ว
ใช่
อืม
น้องโซมะม่วงเลยมะม่วงเดี๋ยวจะโตเท่าหน้าน้องอ่ะอืม
ถ้าลูกเขียวล่ะ ดูลูกเขียวมันดิ อันนี้ลูกเขียว เขียวก็จะมีความเปรี้ยว
ใช่
มาก
ดูสิมะม่วง <laughs>
บื้อ ปานน้ำในบักเคาะ แอ
<chuckles>
บ้านเฮาแฮ่งสิได้กินดีเนาะ
อือหือ
หมายถึงว่าทั้งบักม่วงทั้งหมากไม้หลายๆอย่างเนาะจ้ะ
ค่ะ
อยู่นี่นี่ ไปตลาดแหละจั่งได้กิน ให้เอามาจากต้นสดๆจั่งซี้เนี่ยไม่มีเลย ได้กินสดแน่แต่บักหุ่งกับบักเขือ
<chuckles>
กับหมากหยังกับน้องแม่แม่มักซื้อ
ลำไย
หมากอะไรนะ
มะไฟ
เขาไม่ได้เรียกลำไย
อ๋อ
เอ้าเจ้าก็เลย
ตากล้องขอมาก
อยากได้ก็บ่บอก เอาแบบใดเอาแบบปอกให้อยู่วะอังเหรอ
<laughs>
เอาให้ซิม
คิว มานี่ลูก
เอาให้ชิมตากล้องก็ได้เอา
เดี๋ยวน้ำยัง คิวมานี่
อืม
มานี่ลูกเอาเก้าอี้มา
อืม <laughs> เขากำลังเป็นบ่าว ค่ะพี่น้อง อยากอาย อันนี้กำลังสิเป็นสาว
ไม่ใช่ เป็นดาว
<laughs> โว้ยแซวโอ้ยกระเด็นใส่ตาค่อย
ปห้า ขึ้นปห้าเหรอ
น้องขึ้นปห้าครับ ขอบคุณคุณพ่อเจ้าภาพกับคุณแม่เจ้าภาพนะคะ เพื่ออะไรเด้อจ้า เอามาอวดเอามาให้ชมกันมื้อนี้สดๆใหม่ๆนะคะเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ฝากพี่น้องไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อมีหยังดีๆสิส่งมาให้ซิมก็ได้เด้อจ้า
<laughs> เราจะรีวิวให้อย่างอร่อยอร่อย <laughs>
ระยองไหม ทางจันทร์ทางระยองไปหั่นนะ หมอนทองอ่ะนะอืม
ทุเรียนเหรอ อืม
อืม เออนี่หมายถึงว่าสิซื้อมากินหรือว่าสิให้เขาเจ้าส่งมาให้รีวิวก็
ใช่ต้องซื้อมากิน <laughs> ซื้อกินเองก่อน
โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้กินหลายแล้วกินหลายแล้วเบิดถาดนี่ก็คือสิแบบว่าบ่ไหวดอกเอาไว้กินมื้อใหม่นำเนาะเอามาพอหอมปากหอมคอ
โอเค ค่ะ ฝากช่องจิ๋ว-แจ๋ว Channel ด้วยนะคะ
แต่ว่ามื้อนี้ป้าแก้วเว้าหลายๆเมาหมากกันลำไยโอ้ยหมากลิ้นจี่
ทำไมนะ
อืม
โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ